ไทโส้สวัสดีครับ ก็มันอยู่ที่เพจเหมือนเดิมที่นะ
อือฮึสวัสดีครับผม
เอาหกเสาหกหกเสาก็หกคลิปนี่
เจ้าเอานั่นหัวหน้า
นะ
เดี๋ยวผมสิเอา
เออทางด้านบ่
เออ
ไป
แม่นะแก้ว
เดี๋ยวได้ได้ประกอบโครง
อืม
โครงเดี๋ยววางแผนใหม่เอาเอาดีเอาประหยัดแบบประหยัดสุด
ประหยัด
เออ
คุแล้ว
ดูเชี่ย
ก็ได้ มาถมยังมันนี่บู
หรือว่าข้างเจ้าก็ได้ อีกสองมือ
นี่นี่นี่เห็นไหมมัน
เนี่ยเนี่ยอันนี้เคยออนไม่ได้แล้วเลยเออ
นี่นี่เห็น
อืม
ริมคลองมันเป็นขั้น
มาต่อพี่ต่อต่อ
กันสองมุมเลยนะทุกท่านนะ ทำงานกันสองมุมเลยสองหนุ่มสองมุม
ไม่พอ
ลุยกันเลยพี่น้อง
ยึดเป็นเพลทนะเป็นเพลทหัวเสา
ย้ายน้ำหนาได้
นี่เราจับให้ได้ระดับเลยนะ ผมใช้สายตาเลย ประมาณ
เจ้าวัด
โอ้เทียบกันนี่เหรอ
ประมาณ จะแพะ ช่างฝีมือ
นี่ได้แว่นจะเอาหรือเปล่าลูกพี่ แว่นน่ะ
นะไม่เป็นไร ไม่ต้อง
ฮะ โอ้ยานะไฮเบอร์เนาะ
นะ
ไฮเบอร์
สายตาเรา
นั่งห้องไฮเด้อ โอ้ใส่ฝามาล่ะ ใส่ฝาให้ลุงบ่าวหน่อยดิ เดี๋ยวลุงบ่าวหลานเสิร์ฟน้ำ
หวานรู้ป่ะ
เอาแก้วไหลแก้วเย็น
เดี๋ยวอ๋อนี่มา thank you thank you ดี
แก้วไหล
ลุงเสิร์ฟน้ำให้ลุงบ่าว
เห็นไหมว่ามันไม่มีอ่ะบอกแล้ว
เอามาต่อครับ
ไม่ทำแข็ง จักพ่อ
ได้ปักเดียว
ปุ๊บปักเอาปักนี่ออกนี่
ปักเดียว
ปักเดียว
สวยงามทีเดียว
ลุงมาเป็นลูกพี่นะ
เดี๋ยวเว้ย
ไม่นะ พี่ผู้ครับไปแกะสายไฟในอะไรพ่อนะในร้าน เดี๋ยวพ่อจะดึงนี้ เดินตรงนั้นนะ
อะไรกัน
พี่ปุ้ย ขยับ ไปอยู่ทางนู้นกล้อง ไปอยู่ทางพ่อสต็อปไปทางนี้ เอาแก้วพวกนั้น
ตัวเชื่อมเนี่ยป่ะ
นี่นี่นี่
จุ่มสุกจังเลย
เดี๋ยวกันสิ
ฝีมือล้วน
เออ
ขออีกเหรอเออ
มาเลยเด้อเพลงหัวหน้า
อ่ามา
มาเลยเด้อ
โอ้ เก่งแรงจังเลยอีกที
เบาดังๆเด้อมวนๆ
สวยเลย
แทรกไป
เดี๋ยวเลยนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
นี่อยู่ขั้นตอนเชื่อมเพจ
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
หัวเสาในทีนี้
โอ้ยเอ้ยมาบอกใกล้ๆกล้องให้แน่
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ไม่ได้ดับเลย
ได้ยินบ่
ดู
อืม จับมัดให้ผมเลยลูกพี่ มัดหัวเท้าให้ผมเลย
ตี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 เลย ตีเยอะอยู่ เอา
ไม่ใช่ไม่รู้ เอาออกบ่วะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ ไปกินแล้วไหม เจ้าข้าวก็ขึ้นมา
กำลังจะออกมา
เอา
เอาอะ
ไม่เจ้าอยู่ในบนบนสอง
อืมโอเค
เอา
มาค้อนเธอ
บอส
นี่นี่อยู่นี่
จะต้องไป
ผ้านี่ก็ได้ดามผ้ามา
จ้องห้องมืดด้วยจ้ะ จ้องห้องมืดด้วยอ่ะมาจ้องห้องมืดด้วยอ่ะ
พุพุไหน
ฮะ
พุไหน
ตะบื้อเลยนะ
เออไม่เหรอ
โดตะบื้อกี่เนาะ
เออจ้ะ
ไม่ได้
ยัง ตีขึ้น
ต้องตัดออกตัวหนึ่งก่อน
เออ ติดติดได้ป่ะ
ตัด เออ มันหนักแน่นเน้นคักเลย
ปีเราเจาะเองเนาะ
ฮะ
มีเราซื้อมาเจาะเองได้ทีเนาะ
อืม
มาอ๋อ เดี๋ยวไม่ก็ให้ร้านเขาใส่ให้เลยนะ ให้ร้านเขาใส่เพจให้เลย ใส่ให้มันรวมๆไว้นะครับผม ง่ายต่อการ อันนี้แบบนี้เราบังคับเพราะว่ามันไม่ได้ดูดูมันไม่ตรงกัน
ปกติเราทำเราจะซื้อแผ่นมานะให้เราเจาะเองนะ
เออ เออ เออ
ไปจ้างไอ้
เออ
โรซิงเขาเจาะให้
ไม่บอกบอกร้านนะบอกร้านเจาะให้ใส่ให้ได้จริงอ่ะ
เหรอ
ให้ร้านใส่ให้
อืม
ต้องตัดออก
ใส่ให้รวมๆไง
เป็นอย่างนี้เนาะ
ตัด เหลือเหลือเส้นสองเส้นก็ได้
เออ
ก็ว่าอยู่
คุยค้อน
คอนของนี่
กุญแจดัดเหล็กอย่าไปใช้ค้อนมันจะเทือก
เบาเบา เดี๋ยว ตรงง่ายเนาะ ลงหลายครั้งเหนื่อย ไป
เสียบปลั๊ก
มันไปใช้ยังตรงยัง เออดูมาตรฐานให้เนาะมีแผ่นเพจเนาะ ถ้าไม่ใส่มันเป็นไม่รู้ ลงก็เลย อืม
ไอ้บุญมีเยอะไหมบุ
มีอยู่แค่นี้
ไหน
เดี๋ยวทำร้านแบบประหยัดเลยนะร้านแบบราคาประหยัดนะผมเรื่องราคาประหยัด เอาไม่ต้องเหล็กเยอะมาก เดี๋ยว เราปรึกษาก็จะเอาแบบ ใช้เหล็กน้อยที่สุดนะครับผมวันนี้นะครับผม
ครบทุกเสาเนาะ
เออ นี่เหลืออีกสองเสานะครับผมก็เสร็จแล้ว เพลทเรานะครับผม
สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม บรรยากาศดีเนาะพลังสีเขียวเนี่ยธรรมชาติสวยงามนะครับผม
ใช่ไหม
อืมบรรยากาศดี
ความสวยงามของเขา
เออ
วิวดีนะ
ใช่ ไอ้เพนแผ่นกี่บาทเลย ไอ้แผ่น
ประมาณห้าสิบบาท
<coughs> ห้าสิบบาท เออ
<laughs> ถ้าแบบไม่เจาะเขาจะชั่งกิโล
เออ เนี่ยเจาะให้ใช่ไหม
ฮะ
เขาเจาะให้ก็ไม่ตรงนะก็ไม่ตรงอยู่ดีแหละ
เรา มันก็ใช่แต่ว่าเราไม่มีสว่านใหญ่เจาะเพจขนาดนี้
เออลำบากเล็กนาย
เออ
นะครับผมก็
เราก็เลยต้องซื้อแบบนั้นน่ะ โอ้ยนั่นก็แล้วแต่แล้วหาผัวที่มีลูกเลย
เออ เหรอ
เออ
เราเลิกกันได้เอาผู้ใหม่ก็เอาลูกไว้ทำไมล่ะ
โอ้เนาะเราก็เผื่ออนาคตด้วยเนาะ
ใช่
โอเค
ไอ้มูรกับเพิ่มมันไงต่างไง
งานเดียวกันนั่นแหละ
เหมือนกันเนาะ
ฮะ
เหมือนกันเนาะ
มันเดียวกัน
เพิ่มบางไงมันจะไม่มีเดินข้างหน้าไงหรือเปล่าเนาะ
เออมันเหงียนอย่างเดียว
เออเอา แล้วก็พูดตามภาษาแล้วอาจจะไม่ตรงตามทฤษฎีเท่าไหร่นะ
เราเอาตามที่เราอยากทำ
ใช่ เดี๋ยว
แล้วเราคิดว่าสวย
เออเราไม่มี
มาวัดให้บุ๊บเนี่ย
เดี๋ยว ไปก่อนไปก่อนนะครับผม
จับให้
ไม่นี่แหละนี่แหละตั้ง นี่ไปวัดเดี๋ยว
อ่า แปดแล้วเด้
ฮะ
แปดแล้วเด้
เอาเดี๋ยว
<laughs>
เอา
ฮะ
เอาเลย
นี่บ่
อืม
โอเค
ให้ดีเราขีดเส้นดีกว่านะไม่งั้นเลย
วุ่นนะ
จับรับน้ำไว้ไม่เหรอ
วุ่นวายเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราต่อคลิปหน้า
เออ นี่ความรอบคอบของเราดีแล้ว
ทำงานเนาะ
ใช่
โอ้ดูครับ
ประสบการณ์เรามีสอนเด็กไม่ไม่มากก็น้อย
การเลือกสการประสบการณ์สอนให้เรา
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ